Sup guys มาครูพิซซ่า Channel ตอนนี้อยู่นะครับพิซซ่าในเกม C9 แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ผมจะมาเจาะเรื่องของการเปลี่ยนเสียงจากเสียงที่ใช้อยู่เนี่ยไปเป็นเสียงญี่ปุ่นหรือเกาหลีมั่งนะครับไม่ได้ถ่ายคลิปมานานเลย ก็เพิ่งฝึกงานเสร็จนะครับแล้วก็ติดอีกเกมนึงอยู่นะครับก็คงจะรู้นะว่าเกมอะไรนะครับ ตอนนี้มาเพิ่งมาได้ถ่ายนะครับเดี๋ยวช่วงนี้ได้ถ่ายแล้วเพราะว่าฝึกงานเสร็จแล้วนะครับโอเค ก่อนที่จะไปในเรื่องของการเปลี่ยนเสียงเนี่ยมันจะมีอยู่3เสียงนะครับก็จะมีเสียงไทยอังกฤษที่เราใช้กันอยู่ของเซิร์ฟไทยมีเสียงของ ญี่ปุ่นนะครับซึ่งไฟล์เสียงญี่ปุ่นเนี่ยเบาแล้วก็เสียงไฟล์เสียงไม่สมบูรณ์ด้วยบาง skill ไม่มีเสียงนะครับเช่นโซลิดแปลงร่างเนี่ยจะไม่มีเสียงเลยอันนี้ test มาแล้วนะครับแล้วก็ของฟิตเบสด้วยนะครับ ไนต็อกเกอร์นะครับแล้วก็ไฟล์เสียงเกาหลีไฟล์เสียงเกาหลีนี่เป็นไฟล์เสียงที่สมบูรณ์ที่สุดแล้วนะครับอีกเสียงหนึ่งที่นอกเหนือจากเสียงที่เราใช้กันอยู่ของเซิร์ฟไทยนะครับก็เกาหลีเนี่ยก็โอเคเสียงดังแล้วก็ใช้ได้เลยนะครับแต่ ใช้ไม่ได้กับบางอาชีพนะครับ แล้วเราก็ไม่สามารถเจาะอาชีพว่าจะให้อาชีพนี้ใช้อาชีพนี้ไม่ใช้ไม่ได้ด้วยนะครับ ยังไงมั่งอะไรยังไงมั่งเดี๋ยวผมจะมาเจาะแล้วกันซึ่งวิธีการเปลี่ยนเนี่ย ผมเคยสอนไปแล้วคลิปเก่านะครับแล้วเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างใต้คลิปเนี่ย ด้านล่างเนี่ยใต้คลิป description เนี่ยว่าลิงก์ โหลดเสียงเกาหลีกับลิงก์สอนเปลี่ยนเสียงนะครับเอาไว้ให้2ลิงก์นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเจาะแล้วกันเพราะว่าไอคลิปเก่านั้นอ่ะมันสอนแค่วิธีการเปลี่ยนแต่ไม่ได้สอนว่าไฟล์อันไหนเป็นอะไรอะไรยังไงบ้างนะครับไม่ได้เจาะนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเจาะนะครับต่อยอดกับคลิปที่แล้วนะครับเพราะฉะนั้น ต้องดูคลิปที่แล้วด้วยนะครับคลิปเก่าอ่ะคลิปเก่า ลิงก์ข้างล่างเนี่ยคลิปเก่าต้องดูวันนั้นด้วยแล้วก็มาดูวันนี้นะครับจะได้รู้ว่าเปลี่ยนยังไงโดยที่เสียงไม่ error นะครับ ก่อนอื่นเนี่ยก่อนที่เราจะมาเปลี่ยนกันเนี่ยนะครับเราจะต้องเปิดตัวเกม C9 ก่อน นะเปิดตัวเกม C9 เสร็จแล้วก็ให้มันอัปเดต ให้หมดเรียบร้อยนะครับแล้วก็กดไฟล์เช็คด้วยนะครับ พอเช็คไฟล์ทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว ปิดตัวเกมไปก่อน นะแล้วก็ไปที่ ไฟล์เกมที่เราติดตั้งไว้นะครับผมลงไว้ได้ดีนะครับเกมทุกเกมผมลงไว้ได้ดีหมด ก็ไปที่ของผมอยู่ไหนวะ นี่ My Game C9 โอเคเข้ามาในโฟลเดอร์ C9 ปุ๊บจะมีโฟลเดอร์บ้าๆบอๆเพียบไปหมดเลย นะไปที่ไฟล์โฟลเดอร์ Sound โฟลเดอร์ Sound ก็จะมีเสียงที่เราจะเสียงนี้คือเสียงทั้งหมดเลย นะครับเสียงที่เราจะเปลี่ยนเนี่ยก็คือเสียง PC กับ NPC นะครับก่อนอื่นก็ขอต้องบอกเลยว่า NPC Sound นั้นถ้าเป็นเสียงเกาหลี นะครับจะไม่สามารถ ใช้ในทวีป6ได้ นะครับเวลาเปลี่ยนเนี่ยคือลบไฟล์เสียง NPC Sound ไปเลยลบตัวนี้ไปเลยนะแล้วก็ไปเอาไฟล์ที่ดาวน์โหลดมานะครับซึ่งผมมี3อันใช่ไหมมีอันนี้มีไทยอันนี้ของญี่ปุ่นแล้วก็อันนี้ของเกาหลีผมขอไม่ ลงไฟล์ญี่ปุ่นแล้วกันเพราะว่าไม่โอเคใช้เกาหลีดีกว่าเชื่อผมนะครับ ก็คุณอยากจะเปลี่ยนเป็นเสียงเกาหลีก็คุณก็ลบอันเนี้ย ที่คุณเพิ่งไปอัปเดตมาอะไรเรียบร้อยเนี่ยลบ NPC Sound ออกแล้วก็เอาเนี้ย โยนใส่เข้าไปเลยเนี่ยโยนใส่เข้าไปเลยนะครับของผมเนี่ยไม่เปลี่ยนเพราะว่าผมอยากได้ไฟล์เสียงทวีป6นะครับเพราะว่าเราเวลอ่ะเราเวลไปเวล63แล้วเนี่ยเราก็ไปทวีป6ใช่ไหม NPC ไม่มีเสียงมันตลกอ่ะไปคลิก NPC แล้วมันมีเสียงแต่กิ๊กไม่มีเสียง NPC พูดอ่ะ เพราะไฟล์เกาหลีเนี่ย ไฟล์เกาหลีล่าสุดเนี่ย มันคือก่อนที่เซิร์ฟเกาหลีปิดซึ่ง ไฟล์ที่สามารถใช้ได้คืออาชีพที่ตอนเกาหลีอ่ะเขาทำไว้แล้ว นะ ไอ้ที่มาต่อเติมต่างๆนานาเนี่ย มันใช้ไม่ได้นะครับมีอะไรมั่งก็จะมี Mystic ทั้งสายเลยที่ไม่สามารถใช้ได้มี Night Stalker ใช้ไม่ได้แล้วก็ทวีป6ใช้ไม่ได้เพราะนั้น แล้วแต่จะเลือกอยากได้เสียง NPC เกาหลีคุณก็เอาไฟล์ NPC เสียงเกาหลีเนี่ยไปใส่ นะครับคือต้องลบนะไม่อย่าไปทับนะทับไม่ได้เพราะว่าไฟล์เกาหลีนั้นเป็นไฟล์เก่า ไฟล์ที่เราใช้อยู่เนี่ยเป็นไฟล์ใหม่เป็นไฟล์ที่อัปเดตใหม่คุณเอาไปทับปุ๊บไอเนี่ยมันก็ทับกลับอยู่ดีเพราะฉะนั้น ลบอันนี้ทิ้งแล้วก็เอาเนี้ยไปใส่ถ้าคุณอยากเปลี่ยนนะของผมไม่เปลี่ยน อยากเปลี่ยนนะถ้าคุณเปลี่ยนคุณจะได้ NPC เสียง NPC ในเมืองเสียง NPC ในดันตั้งแต่ทวีป1ยันทวีป5ที่เป็นเกาหลีหมดเลยแต่ทวีป6คุณไม่มีเสียงเลย ก็เลือกเอานะครับทีนี้มาไอที่คนถามมากที่สุดก็คือ PC Sound นี่แหละที่เสียงเปลี่ยนเสียงตัวละครที่เราเล่นเกมเนี่ยจะเป็น Fighter Hunter บ้าบอเนี่ย เปลี่ยนยังไงนะครับ ก็เข้าไปก่อนนะครับของไฟล์เสียงเกาหลีเนี่ยจะมีทั้งหมด6โฟลเดอร์นะครับบอสมีผมไม่รู้คืออะไร Character Select เปลี่ยนได้อันนี้เปลี่ยนได้ Character Select คือหน้าจอเลือกตัวละครอ่ะ หน้าจอเลือกตัวละครไฟล์เสียงตรงเลือกตัวละครว่าจะเอาเสียงอะไร นะไอ้ไฟล์เสียงเลือกตัวละครไอ้ที่ สร้างตัวละครแก้ไขตัวละคร15ตัวตรงนั้นน่ะอันเนี้ยคืออันเนี้ยโยนใส่ วิธีการก็คือเข้าไปใน PC ใช่ไหมลบตัวนี้ออกแล้วก็เอาเนี้ย โยนใส่เข้าไปนะครับใช้ได้อันนี้ใช้ได้นะครับทีนี้ <coughs> เรามาของเราเนี่ยอันนี้ของเซิร์ฟไทยนะอันนี้ของไทยอันนี้ของเกาหลี นะครับซ้ายไทยขวาเกาหลีนะทีนี้สังเกตว่าของไทยเนี่ยที่เราเล่นกันอยู่เนี่ยมันจะมีโฟลเดอร์เกินมาอันนึงของเกาหลีจะไม่มี นะครับ ผมไล่เลยแล้วกัน PH คือ Hunter PK คือ Fighter PM คือ Shaman PS คือ Mystic แล้วก็ PW คือ Witchblade ซึ่ง ไฟล์เสียงทั้งหลายแหล่เนี่ยเราไม่สามารถไปคัดแบบว่าสมมติ คุณอยากได้เสียง Blade Master เป็นเกาหลี แต่คุณอยากได้ Warrior เป็นเสียงของไทยทำไม่ได้ มันจะไปทั้งสายเลย Hunter ก็ทั้ง Hunter เลย Fighter ก็ทั้ง Fighter เลย เพราะฉะนั้นเกาหลีเนี่ยมันจะใช้ไม่ได้ก็คือ Mystic มันไม่มีอยู่แล้ว นะ เพราะฉะนั้นไฟล์ PS ไม่ต้องลบนะครับ ทิ้งไว้อย่างเงี้ย แต่ตัวที่ปัญหาก็คือ Witchblade เพราะ Night Stalker ไม่มีเกาหลี แล้วมันจะ error ด้วย ถ้าคุณเอา Night Stalker ไปใส่ปุ๊บ เวลาคุณเล่นตัว Night Stalker หรือว่ามีใครเล่น Night Stalker อยู่ใน dungeon หรือว่าในห้อง PVP เดียวกัน เวลาเขาใช้ skill มันจะมีเสียง แต่ของเกาหลีไม่มีเสียงมันก็จะขึ้น error ขึ้นมา เพราะฉะนั้น Witchblade ไม่ต้องใส่นะครับ ไม่ต้องใส่ คุณเอามาเนี่ย เปลี่ยนได้ทั้งหมด 4 โฟลเดอร์ก็คือ Character PH PK และ PM ได้แค่นี้นะครับ แล้วคุณก็ ฝั่งเนี้ยคุณก็ลบไปก่อน ลบอันเนี้ยเนี่ย Character PH PK PM ลบไปเลย กด delete ลบไปเลย แล้วก็เอาอันเนี้ยเสียงเนี้ย ไปลากใส่แทน แค่นี้เอง คุณก็จะได้เสียง Hunter ที่เป็นเกาหลี Fighter ที่เป็นเกาหลี Shaman ที่เป็นเกาหลี แต่ Witchblade ปกติเป็นเสียงปกติกับMystic ก็ปกตินะครับ ได้แค่นี้ปรับได้แค่นี้ อันนี้ผมมาเจาะนะครับ ส่วนวิธีการเปลี่ยน เนี่ยผมก็สอนคร่าวๆ แต่ถ้าอยากเห็น result อยากเห็นผลของมันว่าเป็นอะไรยังไงไปดูคลิปเก่า ลิงก์ด้านล่างนะครับ ส่วนที่เพิ่งจะมีการใกล้จะมีการอัปเดตมาเนี่ย คือ ไวกิ้งใช่ไหมไวกิ้งเนี่ยไม่มีเกาหลีเอาแล้วปัญหามาแล้วทำยังไง นะครับ ผมยังไม่ทราบตรงนี้นะครับว่าถ้าไวกิ้งเข้ามาแล้วไฟล์ PK เนี่ยจะมีปัญหาไหมซึ่งผมอัปเดตมาแล้วผมตอนที่อัปเดต patch C9 เนี่ยเพิ่งอัปเดตมาเลยเนี่ยวันเนี้ยวันเนี้ยวันที่เท่าไหร่เนี่ย31เนี่ยวันที่ผมถ่ายเนี่ย31เนี่ยผมเพิ่งอัปเดตผมเพิ่งเปิดตัวเกม C9 แล้วก็มันอัปเดตไฟล์เสียงก็ช่วยแล้วว่าเป็นเสียงของ fighter นะครับ ก็จะมีเนี่ย สังเกตดีๆว่ามันมี KR กับ TH สังเกตดีๆมันมี KR กับ TH เดี๋ยวนะผมขอเช็คในนี้ก่อนมีเปล่า ไม่มี ของผมเนี่ย ใช้เกาหลีมาก่อน fighter ผมเลยมีไฟล์ KR เกาหลี แล้วเมื่อกี้มันเพิ่งอัพ patch มาก็มีไฟล์เสียงไทยนะครับ ถ้า เดี๋ยวตอนไวกิ้งมา ถ้าเสียงไวกิ้งถ้าเสียง fighter ไวกิ้งเนี่ย เสียงไวกิ้งเนี่ยเป็นเสียงภาษาอังกฤษไทย แต่ อาชีพตัวอื่นอะเป็นเกาหลี โอเค success อยู่ แต่ถ้า เสียงไวกิ้งหาย หรือว่า เสียง fighter ตัวอื่นเป็นภาษาไทยอังกฤษเนี่ย ผมจะมาลองลบตัวนี้ดู โฟลเดอร์ THA นะครับ เดี๋ยวผมขอมาเปรียบเทียบก่อนนะว่า นี่ผมเพิ่งไปอัปเดตมานะครับPK ปกติจะไม่มี จะเป็นอันนี้ PK skill นะฮะอันนี้คือไฟล์เกาหลีแท้ๆเลย อันนี้ผมเพิ่งไปอัปเดตมานะครับ ตัว patch ล่าสุด นะครับ ก็ เห็นความแตกต่างนะ เห็นปะ ตัวนี้เป็น KR เนี่ยมี TH ขึ้นมานะครับ เพราะนั้นเดี๋ยว fighter ผมไปเช็คอีกทีหนึ่งแล้วกัน ถ้าไฟล์เสียงมีปัญหา หมายถึงว่าเสียงมันกลับไปเป็นภาษาไทยอ่ะ เสียงเริ่มต้นนะของสาย fighter นะ ผมค่อยไปลบเนี่ย ลบ PK ลบ PK ทั้งโฟลเดอร์ แล้วก็เอาเนี่ยไปใส่ใหม่ แต่ถ้าเอาไปใส่ปุ๊บเสียงหาย เสียง error เหมือน Witchblade เงี้ย เสียงมัน error อ่ะ มันขึ้น error ขึ้นมาไวกิ้งไม่มีเสียงอะไรเงี้ย ก็ต้องจำใจเอาไฟล์โฟลเดอร์ของภาษาไทย PK ไปใส่ นะครับ โอเค ในวันนี้ผมขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็หวังว่าก็คงจะเข้าใจนะ ผมแยกโฟลเดอร์แล้ว ใครดูคลิปอันนี้แล้วยังไม่เข้าใจเนี่ย ให้ไปดูคลิปอันเก่าด้านล่างเนี่ยด้านล่างเนี่ย นะครับ อันนั้นจะละเอียดแล้วก็เข้าเกมให้ดูเลยว่า ไฟล์เปลี่ยนเสียงมันเปลี่ยนจริง ๆ เปลี่ยนอะไรยังไงมั่งนะครับ แต่นี่ผมมาเจาะว่า patch ณตอนเนี้ยเนี่ยณตอนเนี้ยเนี่ยวันที่ 31 กรกฎาคม 58 เนี่ย patch มัน ไฟล์บางเสียงมันใช้ไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นไฟล์เสียงเกาหลีเนี่ยมันเป็นไฟล์เก่า แล้วก็อันนี้มันอัปเดตมาเรื่อยๆเนี่ย มันใช้ไม่ได้ มันใช้ได้แค่บางเสียงเท่านั้น อะไรยังไงบ้างนะครับ ก็ตามนี้แหละที่ได้ให้ดูกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนก็ให้ดูได้แค่อย่างนี้นะ ยังไม่ได้ถ่ายเกมอะไรเพิ่มเติมนะครับ ของC9ยัง ตอนนี้ยังไม่ได้เข้าเกมเลยเอาจริงไม่ได้เข้าเกมเลย C9 ของทัดด้วยนะครับ ติดอยู่เกมเกมหนึ่งนะฮะก็คงจะรู้กันดีนะครับ ก็เดี๋ยวมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวจะถ่ายมาให้ชมกันนะครับสำหรับวันนี้ see ya สวัสดีครับ